ครัวของคุณจินดาลอยเลิศนะตัวนี้อ่ะมาลองดูกันนะครับ นะ6นัดนะครับนะ1นะครับปลอกทองเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปแต่ว่ายิงได้นะ1 2 3 4 5นะครับ เห็นไหม ปกตินะครับ นะ
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่ผมเองเป็นเพจเป็นแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมเป็นบูมนะครับกับรอบจัดส่งวันที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับนะเดี๋ยววันนี้เข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้มีทั้งหมด 6 ท่านนะครับนะก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นตัวเคมนะก็คือตัวเคมคือตัวตก QC นั่นเองนะครับคือตัวที่มันไม่มีความเสถียรในตัวแล้ว เพราะว่านกมันล้านะครับแต่เรียกสปริงนกสับมันล้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข็มมันสั้นด้วยนะครับ ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้นะครับก็คือต้อง ซ้ำๆนะครับแล้วก็ต้องยิงได้แค่ปลอกเงินเท่านั้นนะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้คือ ขายในราคาที่ตก QC นะอันนี้ลูกค้าเข้าใจแล้วนะครับรับทราบนะครับแล้วก็สั่งซื้อไปนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปตอนนี้ผมเทสตอนตก QC แล้วกันเป็นยังไงอ่ะไปดู 5 นัดนะครับผม 5 นัดนะครับ ก็คือเวลาเขายังไม่คืนเราก็ไม่เป็นไรนะครับเรา double เลยนะครับแตกทุกดอกแน่นอนนะครับเรื่องปืนมันแตกแน่นอนนะอย่างที่เห็นในคลิปแต่ เรายิงแล้วเราไปค้างชะงักเนี่ยเราลองยิงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเข็มเขาอาจจะไม่แต่ว่าปืนก็ปกตินะ แล้วก็เรื่องแม็กรูดก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รูดแล้วเห็นไหมก็ตั้ง5นัดแต่อาจ จะต้องเบิ้ลยิงสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็แตกนะครับก็หลังจากที่ดูกันจบนะครับนะก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับคือยิงได้จนหมดเลยนะครับนะทั้ง4นัดแต่ว่ามันต้องย้ำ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 นะครับนะต้องย้ำย้ำนิดนึงนะครับนะโอเคเนาะก็คือระบบปืนมันปกติแน่นอนนะครับเดี๋ยวระบบเบื้องต้นเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเนี่ยมันปกตินะครับแต่ในสังเกตดูว่ามันนุ่มแล้วนะครับคือสปริงมันค่อนข้างที่จะล้านั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับแต่สำหรับลูกค้าบางท่านเขาซ่อมได้เขาก็เอาไปทำนะครับอ่ะต่อมาก็มาเป็นของคุณจินดาลอยเลือดก็คือเนี่ยแหละที่ลูกค้าที่ส่งมาเคลมก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับอันนี้ก็ได้ทำการ test ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่เรา test ยิงก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับไปดูไป โอเคครับก็อันนี้มาทดสอบตัวเคลมนะครับของคุณจินดาลอยเลิศเนาะอันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ให้แล้วนะครับก็762นะ762นะครับเดี๋ยวมาลอง test ยิงกันเลยนะครับก่อนไปนะเพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องเอาไปยิงอยู่แล้ว ผมจะลอง test ยิง6นัดนะครับปลอกทอง3ปลอกเงิน3นะอ่ะ นี่นะ นี่ปลอกเงินนะครับ3นะครับรวมทั้งหมด6นัดนะ อันนี้ก็ทอง3นะครับ test ยิงกันนะครับ6นัดนะครับ ตัวของคุณจินดาลอยเลิศนะตัวนี้อ่ะมาลองดูกันนะครับ นะ6นัดนะครับนะ1นะครับปลอกทองเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปแต่ว่ายิงได้นะ1 2 3 4 5นะครับ เห็นไหม ปกตินะครับ นะ แต่ปลอกทองอย่างที่ผมบอกนะมันจะไม่ค่อยค้างสไลด์อยู่แล้วนะลูกแรกก็คือใช้ปลอกทองนะมันก็เลยแจมมันก็เรียกว่าแจมนะแต่มันยิงแตกนะครับยิงแตกและแจมแล้วก็5นัดต่อเนื่องเลยทั้งทองและเงินนะครับ ปกติแล้วนะรอบนี้ยิงได้ทุกดอกแล้วนะไม่มีป๊อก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 แล้วนะครับก็โอเค จบไปนะครับกับคลิปของคุณจินดาลอยเลิศตัวเคมนะ762นะให้ดูโค้ดชัดๆก่อนโอเค อันนี้ หลังจากที่ดูกันจบแล้วนะครับก็ดูกันเยอะนะวันนี้มีคลิปให้ดูคลิปนอกดูเยอะเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาเป็นของคุณบอยนะครับนะของคุณบอยก็ของน้องจัจ้านั่นเองนะครับก็เป็น AKSA CZ75 2 magazine ไม่มีลูกนะครับราคาโปรต่อมาก็เป็นของคุณนุ่งโลดนะครับก็เป็นโคร100 ปีประกับไม้กระดุมทองนะครับสีควันบุหรี่หรือสี smoke นะครับพร้อมลูก21นัดพร้อมเป็นลูกปลอกเงินด้วยนะครับนะระบุเป็นลูกปลอกเงินเลยนะโอเคแล้วก็มาเป็นกระสุนนะครับ2ท่านนะครับของคุณวีรศักดิ์แล้วก็ของคุณยา ยานวุฒนะ <laughs> ยานวุฒนะ
ยัน
ยาอยู่นั่นนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบปืนกันเลยนะครับอ่ะมาดูกับตัวที่มีปัญหากันเลย ตัวเคมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ระบบเป็นปกตินะครับ marking ก็ยังครบอยู่นะครับ ทุกอย่างครบคู่มือปืนครบแม็ก2ตัวครบนะครับนะขึ้นลำก็ครบนะครับนะเห็นปะ เห็นปะลั่นไกทิ้ง mark แดงหายไป double action เนี่ยได้แน่นอนเพราะมันนุ่มและนุ่มเลยแหละนะครับใส่แม็กนะครับลูกหมดสไลด์ค้างปกติเลยนะครับนะยิงได้นะครับก็อย่างตามในคลิปนะครับนะ สไลด์ก็ไม่มีติดขัดนะลั่นไกนะครับหรือเป็นอะไหล่เนี่ยถือว่าคุ้มนะถ้าใครเอาเป็นอะไหล่ก็คุ้มเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดกระป๋องเงินและปลอกทองอย่างละสองเนาะ เงินและทองต่างกันนะเห็นไหมเงินทองนะครับทองจะหัวใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ในคลิปแหละครับอย่างที่ให้ดูกันไปนะครับมันก็จะประมาณนั้นต้องยิงซ้ำๆหน่อยแต่ถามว่ายิงได้นะโอเคมาดูนะครับ1 2 3 4นะครับเห็นไหม แม็กร่วง
แม็กไม่สุด
อีก2นัดนะครับก็เรียบร้อยนะคัดมันก็คัดปกติแหละครับถ้าแม็กมันไม่ร่วงก่อนนะมันก็ไม่มีแจมนะครับไม่หรอกเรื่องมือไปโดนด้วยนะครับแม็กจะตกง่ายถ้าคนใช้แต่ตัวนี้ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะเป็นตัวเคมนะต้องบอกก่อนนะอย่าดราม่านะคือตัวนี้เป็นตัวเคมเห็นปะ นกสับมันมาไม่สุดเห็นไหมปกติจะต้องคือสีแดง เห็นไหมมันล้านะครับมันล้านะก็คือเขาเรียกว่ามันล้านั่นเองนะครับ ไกมันล้านะครับก็คือต้องยิงซ้ำๆนะมันถึงจะแตกนั่นเองคือมันไม่มีแรงถีบนั่นเองนะพูดตรงๆนะมันมีแรงถีบเท่าไหร่ อ่ะต่อมา เป็นของคุจินด้าอันนี้ test ไปแล้วนะ test ยิงไปแล้วนะครับคลิปก็ให้ดูไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบตอนก่อนส่งมั่งนะครับนะ marking ศูนย์หลังศูนย์หน้าครบนะครับอันนี้เลขโค้ด762นะ762นะครับนะโอเคตัวเดิมนะกับในคลิปเห็นนะมันต้องอย่างนี้ นะจะดูตัวนี้ นะครับ คือจุดประสงค์เลยคือนกมันล้านะครับนี่เห็นไหม marking แดงไม่เตือนเห็นไหมเห็นไหมก็คือ
เห็นเป็นเงาเงา
มัน ลั่นแล้วมันหายนะแต่ว่ามัน marking แดงไม่เตือนนั่นเองนะครับนะ อันเนี้ยเขาเตือนเลยเห็นว่าแดงแจ๊ดแจ่มแจ๋นะครับ double action ก็หายไปเลยนะครับเห็นปะโอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องใส่แม็กนะครับเมื่อกี้ก็ยิงแล้วไม่มีปัญหานะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine เด้งเลยเสียงสไลด์เพราะจังหวะสไลด์ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ลั่นไก double action ได้นะครับมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับอันนี้ยิงได้ทั้งปลอกทองและปลอกเงินแต่ปลอกทองนะผมบอกแล้วนะมันไม่ ค่อยมีแรงถีบนะครับมันเลยไม่ค่อยคัดหรือมันจะทำให้แจมบ่อยนั่นเองนะครับปลอกทอง ผมเน้นเป็นปลอกเงินจะดีกว่านะครับเห็นป่ะหลังๆมาตอนที่ test ในวิดีโอมันจะไม่แจมเลยนะครับถ้าเป็นหลังๆมันเพราะผมใส่ลูกปลอกเงินไว้ด้านหลังนั่นเองนะครับ ใส่ก่อนคืออยู่หลังนะ <laughs> เข้าใจด้วยนะใส่ปลอกเงินก่อนคือมันจะลงไปข้างล่างอยู่หลังนะ นะครับอ่ะปลอกเงินและปลอกทอง6ปลอกนะครับนะมาลองดูการคัดปลอกกันนะ1 2 3 4 5 6นะครับ อย่างที่เห็นนะก็คือระบบดีแน่นอนนะครับตัวนี้ปลอกเทียมให้ใหม่ marking แดงเตือนนะครับลั่นไกทิ้งหายไป double action นะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine เด้งนะครับนะโอเค ระบบปกติแน่นอนตอนนี้ได้ของดีแล้ว <laughs> ตอนแรกมันก็ดีแหละแต่ว่าผมว่ามันน่าจะผิดพลาดอุบิเหตุหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะครับเราเคลมให้เห็นไหมเราบอกแล้วอะไรไม่ดีเราเคลมนะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าไปถอดแกะหรือไปทำอะไรปืนนะผมบอกก่อนนะถ้าคุณไปถอดแกะแล้วเนี่ยคือผมเช็คแล้วเขาไม่ได้มีการถอดแกะอะไรเลยนะครับอาจจะถอดนิดหน่อยแต่ว่าคือเขาไม่ซน <laughs> พูดง่ายว่าเขาไม่ซนอย่าไปซนนะครับ ต่อมาเป็น AKSA CZ75 นะครับก็เป็นของน้องจัดจ้านนะได้2 magazine นะครับเห็นไหม แม็กจะได้2ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับลูกหมดสไลด์ค้างกด magazine เด้งเลยนะครับถึงสไลด์พอคันขัดสไลด์ไม่ติดขัดนะแล้วก็มีตัวนี้มีระบบ safe นะปรับ safe ขึ้นนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ safe เป็นระบบ safe คู่นะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับเห็นไหมปรับ safe ขึ้นลั่นไกไม่ได้นะครับปรับลงมาด้านใกล้ได้ double action ได้นะครับ double single ได้ดูนกนะทำงานปกตินะ โอเคแต่ถ้าเราขึ้น safe โดยที่ไม่ขึ้นลำก็ safe ได้นะครับปรับลงมานะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันบ้างนะครับ ผมจะลองคัดกระบอกทอง3ปลอกเงิน3นะของคุณบอยนะครับบอยสเกลนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นของน้องจัดจ้านนะน้องจัดจ้านนะครับ ปลอกทอง3นะครับเห็นไหมหัวโบ หัวโบนะ ตามด้วยปลอกเงินนะครับหัวทู่ๆมนๆเล็กๆรูเล็กๆนะครับอ่ะ ลองดูกันนะครับ6นัดนะปลอกเงินและปลอกทองกับ AKSA CZ75 นะครับ197นะลองดูเลยของน้องใบบอจังนะ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะก็ปกตินะปลดสไลด์เพาะนะครับขึ้น safe คู่นะครับร่างกายไม่ได้ปรับลงมาร่างกายได้ double action ได้นะครับ double single ได้ปลดแม็กเด้งเลยนะครับนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะตามนี้นะครับ ปกตินะครับของคุณบอยนะครับแล้วก็มาเป็นครูเซนะครับตัวสุดท้ายของเราของคุณลุงโลดนะครับเป็นโคร100 ปีนะครับสีควันบุหรี่ประกับไม้กระดุมทองนะครับนะกับไม้กระดุมทองเลยสวยนะลูกหมดสไลด์ครับปลด magazine ร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะการถอนสไลด์ไม่ติดขัดนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นระบบหลังอ่อนใช้งานได้จริงนกขึ้นนะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้ safe คู่ขึ้นนะครับนะขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้ปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับยังไม่ทำอะไรเลยปั๊บเลยนะครับนะ safe คู่เนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะทั้งซ้ายและขวา นะครับนะนี่เห็นไหมนะครับมันจะฝืนนิดนึงนะเพราะว่าไม้มันยังไม่ผ่านการป๊อกแป๊กเท่าไหร่นะเห็นไหมมันอยู่ที่ไม้นะเราไปเจียออกได้นะครับขึ้น safe คู่นะครับกดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้เห็นไหมปรับลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ ไม่ดูอีกรอบอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ เน้นหนักไปปลอกเงินนะ เพราะว่าลูกค้าเน้นหนักไปทางปลอกเงินนะครับ ลุงโลดนะแต่ว่าผมจะคัดให้ดูทั้งสองปลอกนะเพราะว่าคูเซเนี่ยมันใช้ได้ดีทั้งสองปลอกนะอันนี้ปลอกทองนะ แล้วก็ปลอกเงินนะครับ รวมเป็น6นัดเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเค ควันบุหรี่100 ปีนะครับ compact นะ4 นิ้วนะครับเอามาลองดูนะครับ1 2 3 4 5 6แม่รับไม่ทัน <laughs> นะโอเคสไลด์ค้างนะครับลูกหมดปรับสไลด์ลงนะครับไม่กดลั่นไกไม่ได้นะครับเห็นปะคือ safe คู่นะครับกดลั่นไกไม่ได้นะครับนะบีบนะปรับ safe คู่ลงมากดลั่นเรียบร้อยนะครับก็คือ safe คู่ข้อดีคือมันได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับแล้วก็นี่นะครับถ้าเราขึ้นลำมันถึงจะขึ้น safe คู่ได้นะครับนะเนี่ยขึ้นสองฝั่งได้นะครับเห็นปะนะแต่ถ้าเราไม่ขึ้นลำ มันจะขึ้นไม่ได้เห็นปะ ดันไงก็ไม่ได้สมมุติถ้าลั่นไกลไปแล้วนะครับตามนี้ นะครับเรียบร้อยของคุณลุงโรจน์นะแล้วก็มาเป็นกระสุนของคุณ วีรศักดิ์แล้วก็ของคุณยานวุฒินะครับเรียบร้อยนะครับรอบวันนี้นะครับโอเคนะครับรอบวันนี้ก็เป็นรอบวันที่22ธันวาคม2564นะครับก็ทำการรีวิวระบบก่อนจะส่งให้เรียบร้อยพร้อมตัวเคมนะก็เคมแล้วก็ตัวหลุดเคมนะก็ขายให้โดยที่เราทำข้อตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าเรา add ID มาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ครับแพ็คส่งให้ลูกค้าก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับเราจะส่งวันที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับก็แพ็คเรียบร้อยทั้ง 7 ท่านนะครับเพิ่มมาอีกท่านหนึ่งนะก็ของคุณรุ่งโรจน์หรือคุณมอสนะครับของคุณยานวุฒินะครับของคุณบอยนะครับของคุณจินดาลอยเลิศนะครับของคุณวีรศักดิ์กวีนะครับแล้วก็ของคุณธันนรัตน์บดีนะครับนะแล้วก็ของคุณร้านยาแหม่มหรือคุณอนุภาพของเรานะครับอนุภาพนายองนะก็แพ็คเรียบร้อยทั้ง 7 ท่านเลยนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปนี้นะครับสวัสดีครับ